CERAMIC ครับผมโอ้โหอันนี้ต้องถือว่า สร้างความตื่นเต้นให้กับผมตั้งแต่ตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกนะครับผมก็งงว่าเซรามิกเนี่ยมันเอามาทำกันยังไงเหรอ เอามาขัดเอามาทำอะไรยังไงผมไม่เข้าใจนะครับแล้วเซรามิกมันดียังไงนะครับก็ในภาพนะครับก็เป็นแบรนด์โอเมก้านะครับในตระกูล Speedmaster นะครับ Speedmaster ก็คือโด่งดังในการที่นักบินอวกาศนะครับใส่นาฬิกาโอเมก้าไปดวงจันทร์นะครับก็เขาก็เลยแน่นอนครับก็อะไรที่เป็นไฮเทคเนี่ย Omega Speedmaster ก็จะไม่เคยพลาดนะครับแล้วข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้มานี่ก็เอามาจาก A-Box to Watch นะครับครับมาดูรายละเอียดสเปคกันนิดนึงนะครับว่าเซรามิกเนี่ยครับดียังไงนะครับหนึ่งก็คือเซรามิกเนี่ยครับเป็นสาร inorganic นะครับนั่นหมายความว่า มันไม่เสื่อมสลายไปได้ง่ายๆนะครับแล้วไม่ใช่ iron นะครับดังนั้น ไม่เกิดออกไซด์นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นสารโพลิเมอร์ซึ่งมีความแข็งแกร่งสูงนะครับ
อืม
พอมันไม่เป็นโลหะมันก็ไม่เป็นสนิมนะครับแล้วพอมันไม่เป็นโลหะมันก็ไม่เกิดอาการแพ้สำหรับคนใส่นะครับซึ่งอันนี้ครับผมเคยบอกคุณไพรัตน์ว่าผมมีอาการแพ้ นะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมให้ความสนใจ <laughs> กับไอตัวคริสตัลกับตัวเซรามิกค่อนข้างมากนะฮะ หรือ
อ่ะ
กำลังมองอยู่ว่า ถ้าใส่นาฬิกานะครับที่ treat ด้วย <coughs> treatment ด้วยDLC หรือ PVD เนี่ยเฮ้ยอาจจะตอบโจทย์ผมหรือเปล่า นะครับอันนี้คืออันหนึ่งนะครับอันนี้ให้เป็นความรู้ไว้นะครับอันที่สองนะครับ เซรามิกนะครับ อยู่ในตระกูลเดียวกับเพชร ซัฟไฟร์กระจก นะครับรวมจริงๆทั้งหมดเนี่ยรวมเรียกว่าอยู่ในตระกูลเซรามิกนะครับ
อืม
เราอาจจะเราเรียกเพชรว่าเซรามิกก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเขาภาษาทางด้านเทคนิคเขาเรียกกลุ่มนี้ว่าเซรามิกนะครับและ
อืม
engineer นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับและการทำเซรามิกเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากการทำโต๊ะทำ อิฐทำอะไรพวกนี้เลยครับทำกระเบื้องเนี่ยครับลักษณะการทำเนี่ยเหมือนกันเลยครับ นะฮะ
อืม
แล้วก็ข้อดีนะครับแข็งมากนะครับแล้วก็เป็นสารที่มีความแท้ๆเขาเรียกอะไร
อืม
มันเป็นอลลอยไม่เหมือนกับเหล็กครับเหล็กมันมีสารผสมหลายอย่าง แล้วบางทีเนี่ยแล้วบางตัวอาจจะมีปัญหาบางตัวอาจจะไม่มีปัญหาการต่อต้านกับความฝึก ผุกร่อนไม่เท่ากันถูกไหมครับแต่ว่าตัวนี้ครับ โพลิเมอร์ไอตระกูลที่เป็นโพลิเมอร์เพศนี้จะไม่มีนะครับแล้วก็ความแข็งเนี่ยครับ 3-4 เท่าของ stainless steel นะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต
อืม
นี่ครับนี่ครับถึงนี่แล้วนะฮะคือความแข็งนะครับ 3-4 เท่าของ stainless steel แต่ในทางกลับกันนะครับมันก็มีความเปราะอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืม
ก็อาจจะถือแตกได้นะครับแต่ว่า ในกรณีที่เขาเอามาทำเป็นเคสนาฬิกาเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนโพลิเมอร์แล้วนะครับ ก็ทำให้มีความเหนียวอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในเดียวกันนะครับเซรามิกเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เอาไปใช้เป็นบางส่วนนะครับ
อ๋อ
อย่างการทำ DLC ครับคุณไพรัตน์ที่เราเรียกว่า Diamond Like Carbon นะครับ ก็คือการเอาสารประเภทเซรามิกนี่แหละครับ ไปเคลือบอยู่บนผิวของนาฬิกา โดยใช้เทคนิค
ครับ
PVD ครับนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันในอีก
อืม
2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ แล้วก็มันสามารถจะแข็งแกร่งได้เทียบเท่ากับ
ครับ
ruby เลยนะครับ แล้วก็สามารถจะทำผิวให้เรียบก็ได้ทำให้ด้านก็ได้งั้นเซรามิกเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆครับ
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นว่า นาฬิกาที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ครับที่เป็นนาฬิกาดำน้ำครับคุณไพรัตน์พูดเสมอว่า insert bezel ครับบางอันก็ไปขัดหยาบ หรือว่าทำให้มันไม่เงา หรือเราจะทำให้มันเงาแวบเลยก็ได้ถูกไหมครับ เช่นเดียวกันครับ
ใช่
ตัวเรือนตัวนี้ทำได้เช่นเดียวกันครับคุณไพรัตน์ นะครับ
อืม
โอเคนะครับ มาต่อนะฮะ <coughs> นี่ครับแล้วก็ น้ำหนักนะครับเบากว่าเหล็กนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ 2-6 กรัมเท่านั้นเองนะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันนะครับว่าในกรณีของเหล็กอะครับ10 กว่า ไม่ใช่ครับเหล็กนี่อยู่ที่ 6นะครับ
ครับ
แต่ว่าเซรามิกนี่อยู่ที่ 2-6 เบากว่าเหล็กอีกนะครับผม
อืม อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เขาบอกฮะ stainless steel อยู่ที่ 8 นะครับไทเทเนียมอยู่ที่ 4.5 แต่ว่าตัวเซรามิกเนี่ย 2-6 บางตัวเนี่ยเบากว่าไทเทเนียมอีกครับคุณไพรัตน์อลูมิเนียมเนี่ยคือ
โอ้
2.7
อืม
นะครับอันอลูมิเนียมกับเซรามิกน้ำหนักต่อปริมาตรนะครับใกล้เคียงกัน นะครับอันที่ผ่านมาเนี่ยครับในยานอวกาศเนี่ยหรือในทางการทหารเนี่ยก็จะนิยมใช้เซรามิกมากกว่านะครับ
อืม
เพราะว่า low dense ก็คือเบานะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับ ก็สามารถเอาไปทำเป็นชุดเกราะอะไรอย่างนี้ได้ครับ สัดส่วนนะครับ
อ๋ออืม
แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือพอมัน อย่างนี้ครับ ถ้าเราเอากับชิ้นของเซรามิกนะครับ ไปกด เอาตัวกดสองตัวกดเข้าหากันนะครับ ไม่ใช่กระแทกนะฮะเอาคีมหนีบเข้าหากันเนี่ยครับ
บีบ บีบอืม
โอ้โหถ้าบีบมันเนี่ยครับ มันจะแข็งแรงมากครับ มันสามารถทนแรงบีบนี้ได้มากกว่าเหล็กอีกนะครับ
อืม
เหล็กยังไม่สามารถทนมันได้อย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราไปกระแทกไม่ใช่เราค้อนตีปั้งเนี่ยครับผม
อืม
ตอนนี้ครับ มันจะสู้เหล็กไม่ได้แล้วครับ เพราะเหล็กเนี่ยมันยุบครับ แต่ว่ามันยืดออกหรือมันงอใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่หัก
อืม
แต่ว่ากระเบื้องนี่แตกไปเลยครับ
อ่า อ่า
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกครับแค่เรียกว่า
คือไม่เหนียว มันไม่เหนียว
ใช่ครับ ductility นี่แหละครับคือมันไม่เหนียว
ductility อืม
เนี่ยครับ ตัวนี้ครับที่บอกนะฮะ
อืม
แล้วก็
อืม
มาดูกันครับว่าขบวนการในการผลิต เซรามิกเพื่อทำนาฬิกานะครับเขาเรียกว่า sintering ครับคุณเปรัตคือเอาผง
อืม
มาเข้าเครื่อง แล้วเครื่องตัวนี้
อืม
อัดขึ้นรูป อัดเสร็จแล้วก็ไปเผา เพื่อให้ได้ความแข็งนะครับ
อืม
ซึ่งฮูโบครับ ก็ใช้เทคนิคนี้ในการผลิตนะครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่ที่เราจะดูกันนี่รู้สึกว่าจะเป็นการผลิตนาฬิกาของโอเมก้าครับครับ มาชมกันนะฮะ
อืม
Do you remember your dreams? Some dreams come in a flash, and then they're gone. But what if you could hold on to the fleeting visions that whisper in the darkest night? The dreams that show us what's possible before retreating back into mystery. At Omega, we honor the dreams that become reality. The dreams we never thought possible. Like the dream to walk on the moon and put a footprint in the lunar dust. Our unique ceramic case body is pressed from a special powder reminiscent of that lunar dust. The sintering process transforms the case body, making it hard and scratch-resistant. Alumina granules do the polishing. A diamond-encrusted band satin brushes the polished case body. And a 3-hour plasma treatment in a 20,000 degrees Celsius furnace paves the way for precision laser engraving. Platinum liquid metal rings allow the diamonds to be set in the ceramic bezel. With the right elements, anything is possible. What shade is your dream? White side of the moon. Dark side of the moon. Gray side of the moon.
นี่ครับผมครับก็จะเห็นนะครับเมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับ ก็โอเมก้านะครับ ก็ทำทั้ง 3 โทนสีเลยนะครับ เพราะว่าเซรามิกนะครับเราสามารถจะส่วนผสมของผงเนี่ยครับเราสามารถทำสีได้นะครับ หรือเรามาทำสีที่หลังจากที่เราทำการขัดแล้วก็ได้นะครับ ก็ทำออกมานะครับ โดยชุดนี้นะครับที่เป็น เขาเรียกอะไร Moon Walker เขาเนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย3โทนสีนะครับ ที่เขาเรียกว่า White Side of the Moon นะครับ ก็เป็นสีขาวเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ Gray Side นะครับ
ขาว ดำเทา
ดำก็คือเป็นดำเลยนะครับ แล้วส่วนสี
อืม dark side
dark Gray Side ก็คือเป็นสีเทา ซึ่งสีเทาตัวนี้ครับ พอมีการขัด brushing ที่หลาย ๆ มุมอะคุณเบรัตมันจะมองออกมาแล้วคล้าย ๆ กับเป็น stainless steel ที่สีคล้ำครับคล้ำลงหน่อยหนึ่งครับ
อืม
อย่างนั้นเลยนะครับ
เหมือนไทเทเนียม
เหมือนไทเทเนียมใช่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 ครับ
คล้ายๆไทเทเนียม อืม
นั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหมันเป็นความพิเศษของตัวเซรามิกมากๆนะครับแล้วเซรามิกครับคุณเมรัตสมัยก่อนนะครับไอ
อืม
CPU คอมพิวเตอร์นะครับเวลาเราส่งจากอเมริกามาเมืองไทยอะครับเขาไม่ได้ใส่ในรางพลาสติกนะครับ เขาใส่ใน housing ที่เป็น เซรามิกครับคุณเมรัต
เซรามิก
คือสมัยก่อนที่มาเมืองไทยปัจจุบันนี้ครับใส่กล่องพลาสติกมา
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันเทคนิคในการทำมันดีละมันสามารถป้องกันเรื่องของไออะไรครับไอ
อืม อุณหภูมิ
อะไรแมก electromagnetic ได้อะคุณไพรัต
อ๋อ
ป้องกันเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนนะเขาใช้วิธีการใส่ไว้ใน
อืมอืม
housing อย่างนี้ครับแล้วส่งมานาฬิกาที่ใช้เคสเป็น เซรามิกครับก็จะไม่ก็ที่ทหารนิยมใช้ครับเพราะว่ามันป้องกันเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ
อืมอืม
อันนี้ครับเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยที่เราทำงานกันปกติเราจะไม่ค่อยได้ปวดหัวเรื่องนี้นะคุณไพรัตแต่จริงๆอ่ะมันมีนะครับโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยแรงมากนะครับมีผลทำให้นาฬิกาเราช้าลงนะครับ แต่ว่าเราใช้ชีวิตธรรมดาเราก็ไม่ได้เครียดนะครับแต่ทหารเนี่ยเวลาเขาต้องแน่นอนนะครับเขาจะมีพวกวิทยุสื่อสารมีอะไรเต็มไปหมดทั้งตัวเขาเนี่ยครับตัวนั้นนะครับจะมีผลมากระทบกับตัวนาฬิกานะครับทำให้นาฬิกาจะต้องมีการสร้างเรื่องนี้เรื่องนั้นมาใช้ในการปกป้องนะครับแต่พอเอาทุกอย่างยัดเข้าไป <laughs> ในคริสตัลหรือในเซรามิกครับตัวมันเองครับกลายเป็น
เซรามิก อืม
shield ให้กับ
ฉนวนอืมเป็นฉนวนป้องกัน
ไปเรียบร้อยเลย ใช่ครับผม
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นข้อดีนะครับแล้วหนึ่งแบรนด์นะครับที่เอาถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับที่เอามาใช้นะครับคือ Rado ครับคุณเมรัต นอกจากโอ
อืม
เมก้า Hublot แล้วนะครับ โอเมก้าก็ถือว่าเป็นเรือแรกๆนะครับแล้วเอามาทำบนนี่แหละครับบนกัปตันคุกเนี่ยตัวนี้ครับเรือนี้ครับ
อืม
ครับก็ถือว่าทำมาโอ้เกิน20
อืม
ปีแล้วครับก็ถือว่าเป็น leader เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ครับแล้ว Rado เองก็ทำในนาฬิกาที่เป็น dress watch ด้วยนะครับแล้วปรากฏว่า Chanel ครับ ก็เอามาทำเพราะว่า
อืม อ่า
แรกๆตอนที่มันออกมาครับราคามันสูงครับคุณไพรัตมันก็เลยต้องไปอยู่ในกลุ่มของจิวเวลรี่แบบนี้หรือว่านาฬิกา
อืม
high-end นะครับครับ
ใช่ ใช่
IWC ครับคุณไพรัตก็ทำเช่นเดียวกันนะฮะ
อ๋อ
IWC ถือเป็นนาฬิกา เขาเรียกนักบินนะครับซึ่งมีผลกระทบกับเรื่องของ การใช้เซรามิกก็จะเหมาะนะครับเพราะมันเบานะครับแล้วก็เนี้ยนิกซอนนี่ผมไม่เคยเห็นเลยแต่ว่าเขาระบุว่าเพราะมันไปอยู่ในนาฬิกาแฟชั่นครับพอไปใส่สีขาวมันขาวได้จริงคุณไพรัต
อืมอืม ใช่
มันขาวได้แบบ
ขาวของเซรามิกเนี่ยขาวเป็นสีขาวแบบหินอ่อนนะมันสวย
ใช่มันเนียนเลยนะครับครับ
ครับ
ครับแล้วนี่ก็ ภาพ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเมื่อกี้ที่สรุปเมื่อกี้นะครับว่านาฬิกาโอเมก้านะครับ
โอเมก้า
คือแล้วใช่ครับแล้วนี่คือสามโทนสีที่โอเมก้าใช้นะครับ